คณะสงฆ์วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อขาว ท้าวเวสสุวรรณ พญานาคสองตน เพื่อมอบเป็นที่ระลึกพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พระอุโบสถวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พระมหาสมิทธโชติโก เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ร่วมกับคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อขาว ท้าวเวสสุวรรณ พญานาคสองตน ซึ่งเป็นเหรียญกระไหล่ทองแดงรุ่นพุทธนำดี เทพนาคีนำโชค ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อขาว ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณ พญานาค มอบเป็นที่ระลึกพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทางวัดจะจัดทำขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบสอง เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลามณฑปหลวงพ่อขาวที่ยังไม่แล้วเสร็จค่ะโดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อมหาสุรศักดิ์อติศักโข เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าอาวาสวัดประดู่ พระอารามหลวง พระเกจิแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง องค์ประธานสงฆ์เจิมเทียนชัย เทียนมหามงคล และอธิษฐานจิต ก่อนจุดเทียนชัย เทียนมหามงคลซ้ายขวา พระมหานาคสี่รูป จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพท่าเตียนสวดคาถาจุดเทียนชัยและสวดคาถาพุทธาภิเษก พระมหาสมิทธโชติโก เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ จุดเทียนในขันน้ำมนต์หน้าองค์ประธานสงฆ์ ก่อนได้ฤกษ์ดับเทียนชัย องค์ประธานสงฆ์เจิมใบพลูเพื่ออธิษฐานจิตดับเทียนชัย เทียนมหามงคล ตามลำดับพระมหานาคสี่รูป สวดคาถาดับเทียนชัยองค์ประธานสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์โปรยข้าวตอกดอกไม้ พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันที่เจ็ด พฤศจิกายนทางวัดได้ทำการปลุกเสกวัตถุมงคล ก็คือเป็นเหรียญหลวงพ่อขาว ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พญานาคทั้งสองตนที่ได้สร้างเอาไว้ชายทะเล ให้มารวมอยู่ในองค์เดียวกันเพื่อมอบให้เป็นของระลึก ในการที่ญาติโยมทั้งหลายได้มีศรัทธามาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ โดยวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นนั้นก็จะมีสองลักษณะก็คือหนึ่งเป็นเหรียญกระไหลทองแดง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อขาวด้านหลังเป็นรูปพญานาคกับท้าวเวสสุวรรณและได้ตั้งชื่อรุ่นว่าพุทธนำดีเทพนาคีนำโชค สำหรับมอบให้กับญาติโยมที่ ร่วมทำบุญกฐินในครั้งนี้รวมทั้งญาติโยมที่มาออกโรงทานแจกอาหารเครื่องดื่มให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้จึงขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยม ได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินกันในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ โดยท่านที่ร่วมบริจาค <coughs> ปัจจัยนั้นทางวัดก็จะได้มีวัตถุมงคล มอบสัมมนาคุณเป็นน้ำใจให้กับญาติโยมเพื่อฉลองศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันทอดกฐินเพื่อนำปัจจัยหรือเงินที่ได้ทอดกฐินในครั้งนี้ไปสร้างถาวรวัตถุของทางวัดซึ่งกำลังค้างอยู่ยังไม่เสร็จ ซึ่งก็คือมณฑปหลวงพ่อขาวหรือวิหารจตุรมุข ของทางวัดฉะนั้นญาติโยมมาร่วมทอดกฐินในวันที่ สิบเก้า นี้ก็ขอ เชิญมาเยอะๆเลยเพราะว่าทางวัดก็เตรียมวัตถุมงคลเอาไว้ให้กับญาติโยมพอสมควรสำหรับญาติโยมที่ได้จอง กองกฐินหนึ่งกอง หนึ่งพันสองร้อย บาทหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททางวัดก็จะมีพระศิวลีทางที่ปิดทองและไม่ปิดทองให้แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณที่เป็นปางยืนอีกที่จะมาไปกับสัมมนาคุณให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทางภาพจึงขอ เจริญพรเชิญชวนญาติโยมมาร่วมทอดกฐินสามัคคีกับทางวัดในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกันทางภาพก็ขออนุโมทนาขอบคุณในน้ำใจสายศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายที่ได้ร่วมทำบุญใส่ซองบริจาคมาตามกำลังศรัทธาหรือท่านที่เป็นสายกฐินที่เป็นสายมาจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ทางวัดก็ยินดีรับ ทานของญาติโยมทุกคนทุกท่านก็ขออนุโมทนาขอบคุณโอกาสนี้ ท้ายสุดนี้ขออำนาจบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามก็คือหลวงพ่อขาวท้าวเวสสุวรรณพญาสัตนคราช จงอำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งใดเป็นไปชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้ความคิดความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จประสิทธิผลสมความปรารถนาแก่ญาติโยมตรงทุกประการเทอญ